ย่ามาเสิร์ฟแล้วค่ะอาเลคูซีน
เที่ยงแล้วนิ้ว ก็คือท่ออยู่ข้างนอก ตรงเก้าอี้ ตรงแคร่ไม้ เข้าฉากเอง
เข้าฉากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อครัวทำเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้ทำแกงไก่แกงไก่แบบชาวอีสานเหมือนแกงถุงเวลาที่เขาไปช่วยงานงานบุญงานบวชงานศพอะไรต่างๆชาวอีสานเขาจะชอบทำแกงไก่รสชาติประมาณเนี้ย แล้วก็มีคุณผู้ชมเห็นไหม คะน้าผัดคะน้าน้ำมันหอยใส่ไก่นะคุณผู้ชม
วัตถุดิบหลักในวันนี้ไก่
ไก่เอาไก่สองอย่างมาใส่เพราะว่าไก่ในฟรีซเยอะมาก ลองชิมดู รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยนะคุณผู้ชม
เป็นยังไงอธิบาย
กลมกล่อมนะคุณผู้ชม มีความหวานของฟักแล้วก็
ต่างจากแกงฟักปกติยังไง
แกงจืดปกติก็จะไม่เผ็ดไง อันนี้ก็จะเผ็ดนิดๆปลาแรมปลาแรมนะคุณผู้ชม
อ๋อ
ชิมอันนี้บ้างนะคะน้าเป็นยังไงบ้าง
ลองชิมดู
ผัดคะน้าก็อร่อยนะคุณผู้ชม
ต้องคนๆหน่อย อ๋อ อร่อยมากเลย เวลามีงานเทศกาลอะไรเขาชอบทำแกงแบบนี้แหละ ใส่ถุงเป็นถุงเล็กๆเหมือนถุงละ20-30 บาท คนที่มาช่วยงานเขาก็จะใส่แกงถุงหลายๆอย่างให้กลับบ้าน
ใครเป็นคนคิดว่าให้ใส่พริกในแกงจืดฟัก
เหมือนชาวอีสานเขากินรสจัดใช่ไหม เขาก็ต้องมีแบบว่าเครื่องแบบส่วนประกอบในการวัตถุดิบต่างๆก็ต้องใส่แต่พริกอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ทำคะน้าให้ดูนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเบสิกเนาะ ใครๆก็ทำเป็นเนาะแต่ว่ารสชาติประมาณนี้ต้องให้คุณผู้ชมมาลองชิมดูรสชาติประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้มันเหมือนคล้ายๆแกงฟักธรรมดานะแต่ว่ามันจะมีการใส่ เอาเครื่องแกงอะไปคั่วก่อนให้มันหอมแล้วก็ถึงเอาไก่มาลงเนาะเหมือนที่ทำให้ดูในตัวอย่างอะ ปิงชอบกินฟักนี่ใช่ไหม แต่ก่อนซื้อฟักมาเป็นลูกๆ
ปิงชอบกินฟักมากนะคุณผู้ชมแต่ก่อนเวลาซื้อฟักมาลูกใหญ่ๆเท่าเนี้ยกินมื้อเดียวหมดเลย
กินหมดได้หมดเลยต้มทีเดียว
กินคนเดียวด้วยนะไม่ได้กินหลายคน
ใช่ ที่บ้านจะไม่กินฟักนะคุณผู้ชมเพราะว่ายายอ่ะผิดสำแดงแพ้ฟักมากเวลาทานฟักไปอ่ะจะปวดหัวแล้วก็จะมีอาการแบบวิงเวียนศีรษะเป็นอาการของการแพ้ ที่บ้านก็ไม่มีใครกินฟักเลยแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ข้างนอกที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับยายนะก็สามารถแบบทำกินได้ยายเป็นคนแพ้ฟักตั้งแต่ จำความได้เลยอ่ะ
แล้วปอกฟักเป็นได้ยังไงอะ ยายไม่ได้สอนทำฟัก
เราคิดว่าเหมือนปอกแตง ก็เลยปอกเป็น
ดูลูกนอนหลับสิน่ารักมากเลย
นอนสบกันนะ หนังไก่อร่อยมาก
เมื่อเช้าท่อน้ำแตกนะพี่รัก
เมื่อเช้าท่อน้ำแตกคุณผู้ชม น้ำหมดถังเลย แล้วทีเนี้ยแม็กจะมาใช้น้ำกลางคืนประมาณ ตีสองจะมาใช้น้ำกดชักโครกแล้วน้ำไม่ไหลก็เลยไปดูว่าปั๊มทำไมมันหมุนตลอดเวลามันหมุนแบบ4 ชั่วโมงแล้วคิดว่านะตั้งแต่ตอนช่วงเย็นแล้ว ช่วงเย็นแม็กคือหลับยาวไปก็ มาตื่นตอนตีสองแล้วจะใช้น้ำก็ปรากฏว่าน้ำมันไม่ไหล แล้วก็เลยวิ่งออกไปข้างนอกก็เห็นละอองน้ำมันกระจายอยู่ตรงท่อตรงสวน ก็เลย รู้แล้วสาเหตุของการแบบไม่มีน้ำใช้ ก็เลย ไม่ได้ซ่อมเลยเพราะว่ามันมืด ก็เลยรอซ่อมตอนเช้าตั้งแต่ตื่นมา6 โมงเช้าก็มาซ่อมเลย
ตื่นมาตรงนั้นก็ชุ่มฉ่ำ
น้ำเปียกหมดเลยเนาะนองแบบ
น้ำนองในสวนเต็มเลยนะคุณผู้ชม
เป็นทะเลเลยอะ <laughs> เป็นทะเลสาบ ตอนแรกคิดไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแผลเดิมหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นแผลเดิมอ่ะ มันต้องไปซื้อข้อต่อไงก็เลยว่าเดี๋ยวต้องไปตลาดชัดปาวะแต่พอดูแล้วบอกอ๋อมันเป็นแค่แบบว่าเหมือนแบบ ข้อต่อมันสวมเข้าแบบ มันหลุดออกแค่นี้จะต้องติดกาวใหม่แล้วก็ ประกบใส่ก็อยู่แล้วตอนนี้ก็อยู่แล้ว <coughs> ตอนนี้ก็อยู่แล้วได้ใช้น้ำปกติ
เอาลงคลิปไหม
อะไรนะ
เอาเลยลงคลิปไหม
ไม่ <laughs> ตดพร้อม คะน้ากรอบมาก แล้วก็แบ่งที่เหลือไปให้กระต่ายด้วยนะ ไม่ได้ทำ
คะน้าปลูกเองหรือคะน้าซื้อ
คะน้าซื้อมาตอนนั้นมันลดราคา เหลือห่อละ15 บาท ได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมได้ประมาณ2 กรัมอะ200 กรัม2 ขีด เยอะอยู่
คุณผู้ชมวันก่อนไปแมคโคร ได้แอปเปิลมาถูกมากเลย
เนาะ
ปกติ10ลูก99บาท วันนั้นได้มา10ลูก50บาท รสชาติหวานอร่อยยังไม่เน่าเลยนะคุณผู้ชม
เหมือนคนไม่ได้ไป ตรงเชลฟ์ผลไม้อะ คือลดราคาเยอะมาก แต่ไม่มีใครหยิบเลยแต่คงสงสัยเขาไม่รู้หรือเปล่า
มีแอปเปิลเขียวก็ลด 50% แต่ว่าที่บ้านไม่มีคนกินก็เลยไม่ได้เอามา
มันเปรี้ยวเนาะ
อืม
เอามาลดหุ่นได้นะคุณผู้ชม แอปเปิลเขียว ที่บ้านก็ปลูกแต่ไม่รู้ว่า ปีไหนจะได้กิน <laughs> ซื้อต้นแอปเปิลมาต้นเท่านี้นะ ต้นเล็กๆปลูกหลังบ้าน
เริ่มโตแล้วเริ่มแตกใบใหม่ เดือนหนึ่งเดือนผ่านไปต้นไม้เริ่มปรับตัวแล้วนะคุณผู้ชม
เริ่มแตกยอดใหม่เริ่มแบบเติบโตเร็วเนาะ
เธออยากมีแพลนอยากปลูกต้นผลไม้อะไรอีกไหม อยากปลูกอะไรที่ยังที่ชอบกิน
นี่อยากปลูกอะโวคาโดนะคุณผู้ชม แล้วก็
มัลเบอร์รี่
มัลเบอรี่บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่ มัลเบอรี่ก็คือต้นหม่อนนะคุณผู้ชมอยากปลูกเหมือนกัน แม่ชอบกินไวน์ใช่ไหมเผื่อแบบว่า ถ้าเกิดลูกมันกินไม่ทันใช่ไหมแล้วก็เก็บเอาลูกมาหมักใส่กับยีสต์ก็ทำเป็นไวน์ไปกินได้ไง ใส่ยีสต์น้ำตาล ทำง่ายมากเลยอะไวน์ ตอนเป็นเด็กครูก็ให้ทำโครงงานใช่ไหมหนึ่งอย่าง ฉันก็เลือกทำไวน์ ไวน์บะอีโกย ไวน์บะอีโกยคืออะไรอ่ะเป็น
คุณครูไม่ว่าเราอายุยังไม่ถึง18 ปี
ทำม.3เลยนะ15ทำไวน์มาส่งครูแบบว่า คือแบบว่าที่สุดเลยอ่ะคนอื่นเขาก็ทำแบบว่าดองผลไม้อะไรทำปกติใช่ไหมแต่นี่
คุณครูเปรี้ยวปากไหม
ทำไวน์ก็คือไปให้ มันเป็นด้วยนะคุณผู้ชมใส่ชีสใส่ชีสด้วยนะ ใส่ยีสต์แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เอาน้ำ ไปคั้นใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็ไปต้มให้มันเดือดเดือดเดือดพอฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็มาวางทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็ใส่ชีสใส่น้ำตาลลงไป
ใส่ชีสอีกแล้ว
ใส่ยีสต์ ยีสต์เป็นยีสต์แบบว่าหมักดองนะคุณผู้ชมมันถึงจะเป็นแบบใส่เป็นแบบฟองเบียร์เปิดออกมาแบบโอ้โหกลิ่นแอลกอฮอล์ตีจมูกแบบปุ๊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 บชิมดูโอ้โหหวานกลมกล่อมมาก เหมือนสปายเลยอ่ะ ถ้ามี
ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มไหม
แล้วก็ใส่โซดาไปแบบอร่อยมาก ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มคือแบบแค่นั้นอร่อยเลยเอาไปส่งอาจารย์แบบว่าได้เกรดสี่เลย <laughs> อร่อยมากตอนสมัยม.3ทำยีสต์เอ้ยทำไวน์ไปให้ครู
เพราะว่าเป็นคนชอบกินเหล้านะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว ถ้ากินไวน์มันจะทำให้อายุอ่อนไง
ทำกี่วันถึงจะได้กินเหรอ
ทำ15 วันทำโครงงาน
ไว้เอามา
ทำทิ้งไว้เลย
ไว้เอามาสอนคุณผู้ชมนะ
ทำง่ายมาก
ผลไม้อะไรทำไวน์ได้อีกบ้าง
สับปะรด ผลไม้มีรสเปรี้ยวทำได้หมดเลย มาอีกุยคืออะไรก่อนฉันถามเด้อ
ไม่รู้จัก
องุ่นป่า มาอีกุยคือองุ่นป่านะ คุณผู้ชม
องุ่นป่าเราก็อยากปลูกนะคุณผู้ชม แต่ว่า
ก็อีสานได้ว่ามาอีกุย
กล้าพันธุ์ขององุ่นนะมันเลยมีราคาค่อนข้างสูง
400เลยเนาะต้นนึงเนาะที่เราไปดู
แพงอะ
เราไม่มีที่เลื้อยให้มันเลื้อยในโรงเรือนหรอ โรงเรือนข้างนอกอ่ะ
ทำซุ้มทางเดิน
ให้มันเลื้อยเนาะ
ตรงกลาง
ทีนี้ปลูกได้นะคุณผู้ชมหนาวแทบไปทุกวันเลยนะตอนเช้า หมอกลงแบบ
ชลบุรีเขายังปลูกเลยร้อนๆอ่ะ
ชลบุรีตรงพัทยาน่ะที่พากันไปเที่ยวกัน
ซิลเวอร์เลกอะ
เดี๋ยวนี้กินข้าวหมดเร็วมาก อร่อยแล้ว แล้วข้าวไหม
ไม่เอาแล้ว
น่าก็อิ่มแล้ว
ทำไม
ลาคุณผู้ชม
ทำไมเราปรับเวลามาตื่นเช้าแล้วล่ะ
เป็นเพราะลูกคาปู ทำให้เปลี่ยนนอนอ่ะ
หมาเด็กเขาจะกินนมทุกๆ2-3 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ก็จะร้องเรียกตลอดเลยเวลาที่เขาหิวเนาะ ต้องคือตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมร้องแบบบางทีก็หาเต้านมไม่เจอ
เวลา หมาเด็กเขายังไม่ลืมตานะคุณผู้ชม
เขาจะแบบคลำคลำคลำดูพอไม่เจอเต้านมเขาจะกรี๊ดเลยร้องโวยวายมากเนาะ ก็ต้องช่วยหาเต้านมมาให้เหมือนลูกเลยฮะ
คิดยังไง คิดยังไง หยุดเดี๋ยวข้าพูดเข้าใจผิด
เห็นไหมเนี่ย ก็พยายามเอาแบบเปิดเต้านมแล้วก็เอาหน้าเขาไปใกล้ๆเต้าแล้วก็ให้เขากิน ทำไมอ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสำหรับวันนี้
เรามีอะไรจะทำเพิ่มไหมวันนี้
เดี๋ยวจะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แม็กและปิงด้วยนะจะได้ทำคลิปดีๆมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ